แล้วก็ แม่อยากรู้ว่ามันมีต้นอะไร แม่อยากรู้ว่าเป็นต้นอะไรแค่เป๋าเป๋า
แล้วบอกต้นมันจะตากแดดใส่กล่องแดดตาก
ก็ฮาวเทียไง ต้นอะไรบ้าง ดินก็มาแล้วนะครับ ดินมาแล้วครับ ดินมา มี pauper มีดินญี่ปุ่นแล้วก็ดินฮาโวเทีย แม่อยากรู้ใช่ไหมมันคือต้นอะไรอ่ะ แม่อยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันคือต้นอะไรอ่ะ เดี๋ยวป๊อปจะเปิดแม่ดูนะ
กระบองเพชรเหรอ
มันก็เป็นไม้อวบน้ำมันเป็นซัคคิวเลนต์นะครับคุณแม่ ตัวแรกของเราครับ ใส่ bubble มา ดี
เดี๋ยวจะไปให้เค้กกินอันนี้
กล้วยเหรอน่าว่ามันจะกินเหรอไอ้เก้นอ่ะ
ไม่รู้หรอก
เดี๋ยวก่อนนะแม่แม่อยากดูก่อนใช่ไหม เดี๋ยวได้ลงก่อน
ต้นกี่ตังค์
อุ้ยอันนี้เช็ดชู่เช็ดตูดแม่ได้เลยว่ามันเหนียว
เช็ดมือเอามาเก็บไว้ก็ได้หรือเช็ดมือเวลากินข้าวเช็ดมือเช็ดอะไร
อ่ะ ให้เช็ดมือ อยู่ในต้นกี่วันเนี่ยไอ เนี่ย
นี่อะไรนะ
ครับ เดี๋ยวแม่ดูบทเลี้ยงให้มันสวยๆนะมันจะแบบเหมือนกระจกเลยอ่ะ นี่เขามีป้ายชื่อมาให้อันนี้ นี่ mutant อันนี้เขาเรียกว่าไอซิตี้ pygmy mutant กลายพันธุ์ไฮบริด มีป้ายมาอันเดียวสงสัยจะมีแค่ป้ายอันเดียวนี่ pygmy mutant ไอนี่ตัวนี้มีป้ายแล้วโอเค ตัวนี้ไม่มีป้ายฮะ เรามาดูตัวที่สองกันนะครับ ว่าเป๋าเป๋าสั่งอะไรมา2 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนมุมมองชีวิตไปเยอะครับจากเลี้ยงปลามาเป็นเลี้ยงต้นไม้แล้วครับ
หมดค่า กระถางไปหลายตังค์เลยปลาอ่างใหญ่อ่างเล็กถังใหญ่ถังเล็ก <laughs> ขวดใหญ่ขวดเล็ก
ไม่เป็นไรไม่ได้นั่นนี่ ตัวนี้ไม่มีป้ายมาให้นะครับ
ไม่มีรากเลยตัวนี้
อะไรจ๊ะ
ไม่มีราก
มีนี่ไง มีนิดนึง มีรากมาหน่อยนึง
นี่ไงป้ายมัน
อ๋ออ๋อเก่งจังเลยแม่ เออ แม่อ่านออกไหม แม่อ่านให้ปอฟังหน่อย แม่อ่านให้ปอฟังหน่อย
เจียวกิมกิม
ว้าว ดูป่านะชานะคะ อันนี้ไฮบริด วาลิเกต เซียวโซคินโซคินโยโซคิน
กิม
แม่อ่านว่าอะไรภาษาจีนว่าอะไร
ก็ตัวเจียวอ่ะ เจียวใช้จิ้งป้อเจียวกิมไอ้ข้างหลังกลางๆตัวกิม
อือฮะ
และไอ้ตัวนี้ตัวกิม
โอ้อย่าพักก่อนพักก่อน
เจียวกิมกิม
อันนี้
มันก็เหมือนกันน่ะ
ไม่เหมือนกัน
อันนี้ลายอันนั้นไม่ลาย
ไม่ด่างไม่ด่าง
ก็เรามีที่ไอ้นั่นสำหรับเสียบเยอะแยะ
ไอซ์ ไอซิตี้ปิกมี่มิวแทนไอ ฮาโวเทีย มาละหนึ่งกล่องไอ้ตะกี้กระดาษให้แม่แล้วใช่ป่ะเอาอีกป่ะ เอาไหม <laughs> เหนียวดี
เช็ดมือเช็ดอะไรได้
เอ๊ะอันนี้แล้วใช่ไหม นี่ ดีนะไปหาหมอแม่เมื่อเสร็จเรียบร้อยกลับมาลงไม้ได้เลย
แพ็คดีนะ
ไฟไหม้อีกแล้วดูดิ
เดี๋ยว
เมื่อคืนก็ไฟไหม้แต่ไม่รู้ที่ไหน
ไม่ได้ยิน เสียง
นี่ครับ โอ้โห อันเนี้ยสั่งเขาอะ วันละต้นแล้วให้เขาเก็บไว้ก่อน หลายๆต้นแล้วค่อยส่งมาทีเดียวไม่งั้นส่งมาเสียค่าส่งครั้งละ50 50ไง อันนี้ส่งมาทั้งกระถาง เอ้ยอันนี้ อาบูก้า โอ้อุตส่าห์ท่องมาแล้วนะ พลาดอีกละ นี่เขาดูเขาห่อนะเอ๊ะ ห่ออย่างดีเลยด้วย เขาส่งทั้งกระถางไงเนี่ย ปกติเขาจะล้างรากส่งเนี่ยที่เหลือมันล้างรากส่งแม่อันนี้ส่งทั้งกระถาง นี่ครับ มีอยู่แล้วอาบูก้า แต่ว่าอันนี้อาบูก้า แต่ว่าดอกแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะแม่ ต้นแบบอาบูก้าบอกสั่งมา3ชนิดนะ แต่ละต้นออกมาก็ไม่เหมือนกันนะ ดอกมันก็ไม่เหมือนกันนะ นี่เขากันดินเดินหล่นมาด้วย
จะรอดไหมเนี่ย
ไปซื้อได้ที่แฟนตาซีแพนนะฮะ Facebook
กินกระท้อนไหม
อันนี้เรายังไม่ย้ายเราก็เลี้ยงเขาในนี้ก่อน
มีสองต้นไหม
ไม่มันเป็นหลายหัวเลยแต่มันเพิ่งงอกอยู่สองต้นเนี่ย ตอนแรกนะบอกว่าเอ๊ะมันจะส่งมายังไงวะเพราะว่ามันงอกมาอย่างนี้ไงเขาห่อมาอย่างดีเลยนะ มีดินป๊อปเปอร์มาด้วย ดีอ่ะส่งมาแบบ ดินไม่ร่วงเลยเห็นปะ เนี่ย โอ้โห ไม่กระจายไม่หลุดร่วงเลย
ตัดอันนู้นก่อนที่ข้างนู้นอ่ะมันตัดได้ข้างนี้มันตัดยากเดี๋ยวค่อยเลื่อนออกมา
ไม่น้องจะลอกอันนี้ออกน้องจะลอกอันนี้ออกมาเลยไงครับคุณแม่ อ๋อนี่เขาให้น้ำมันด้วยนะมันยังฉ่ำๆอยู่เลยอะ ดินไม่หกเลยดูดิ พักมาดีมากเลยครับนี่เห็นไหม นี่อาบูก้า หัว หอมดอกมันจะเป็นสีแบบขึ้นมาแล้วก็เป็นสีเหลืองแล้วห้อยออกมาอย่างเงี้ยมันแตกแล้ว แล้วก็2 3 4นี่ เดือนนี้ ตะปัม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 ฮี นี่นี่ นี่ นี่ไม้โขดไม้โขด เลี้ยงแบบฝังทั้งหัวก็ได้หรือเลี้ยงให้มันขึ้นมาเป็นโขดแล้วให้แบบ แล้วมันจะแข็งแล้วมันจะหล่อมากเลย
นี่ต้องใช้กระถางใหญ่หน่อย
น่ารักไหม เดี๋ยวหาพันธุ์กัน ตึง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  ตึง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  เขาไปหาซื้อทิชชู่อย่างนี้ที่ไหนเหนียวเหนียวของเราซื้อไม่เห็นจะเหนียวอย่างนี้เลย นี่ก็อาบูก้าอีกสายพันธุ์หนึ่ง เนี่ยแม่แต่มันเป็นไม้พันธุ์เดียวกันแต่ให้ดอกไม่เหมือนกันนะ อาบูก้าที่บอกซื้อมา
เออ
เนี่ยแต่ละต้นอย่างเงี้ยมันเนี่ยเป็นพืชอาบูก้าเหมือนกันแต่ว่าแบบ
ไอ้นี่ไอ้อันเล็กก็แยกได้เนี่ย
เนี่ยมันแยกได้หมดเลย แต่ให้มันพักฟื้นก่อน
นี่เดี๋ยวจะไปให้เกณฑ์มันกล้วย
เกณฑ์ไม่กินกล้วยมาม่าบอกกินเองอะมานี่
รู้ได้ไงว่าเกณฑ์ไม่กินกล้วย มันหิวมันก็กินไม่มีอะไรกิน ไปแบ่งให้มันกิน ลองดูมันกิน
แม่จะให้เต่ากินกล้วยครับ
เต่ามันก็กินกล้วยอยู่ไปแล้วเป็นธรรมดา เต่ากินกล้วย
ไม่ใช่ค้างคาว นี่ อันนี้ นี่ เป็นนี้เป็นอากาเว่ครับ
อังกเวท
มันจะ อากาเว่แม่มันจะแบบแหลมแหลมแหลมออกมาแล้วดอกมันจะเป็นสีเหลืองๆอากาเว่น่ารักไหม แล้วเรามาดูครับนี่ครับ นี่ครับทั้งหมดที่เราได้มาวันนี้นะครับ นี่น่ารักไหม เอ๊ ปั๊บปั๊บไปก่อน ปั๊บปั๊บไปก่อน อะไรพิงอันพิงอันออกไปครับ อยากกินหัวหอมนะ จบข่าวครับ